นี่เห็นไหม
อย่างไร ภาพมาที่คันนี้ครับ
อยู่หรือปลาช่อน
ปลาช่อนน่าจะใหญ่นะครับ อุ้ย
วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ MR Fishing นะครับผมวันนี้เรามาไม่ได้มาชิงริวนะวันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะครับวันนี้เรามานั่งอยู่ในป่ากล้วย มาอยู่กับไต่นะครับ เย้ นี่ก็เป็นป่ากล้วย ป่ารกๆเลยอันนี้ก็จะเป็นบ่อของผมนะครับผมเป็นบ่อประมาณ1 ไร่ นี่นะครับผมไม่เห็นหรอกข้างหลังอะขาวเกินโอเควันนี้ผมจะมาปักเบ็ดปักนะครับผมจะไม่ใช้เขียนนะแต่ผมจะใช้ไส้เดือนแทนนะครับโอเคเดี๋ยว เรามาดูกันว่า เราจะได้กันกี่ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปปักเบ็ดก่อนไป
A few minutes later.
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วเรามายามปลากันนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ผลงานกันหรือเปล่าตอนนี้ก็เพิ่งตื่นด้วยนะครับ รีบมาดูเลยโอเคเราไปดูปลากันดีกว่าว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะ โอ้ว้าวดูไม้แรกครับ เดี๋ยวให้ดูนะนี่ฮะไม้แรกโค้งไปเลยนะครับ เก็บได้ให้ตากล้องถือ
สละอา
มาดูกันนะว่าจะเจอว่าไม้นี้ต้องเรียกปูนะเป็นมดแดง อยู่หรือเปล่าฮะอุ้ยโดนละมดแดง นี่นะผมดูเลยนะครับวันนี้คือปลาไหล สาย
ยุ่ยเลย
ยืดเลยฮะโอเคน่าจะเสีย ไปคันนี้ฮะนี่ไม่มีอาการ ดึงมาไฟเดือนก็ยังอยู่ดีนะฮะ หลังต่อไปก็ มีอะไรไหม อ๋อไม่มีอะไรฮะ อันนี้หลังเหมือนกันเนาะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยว
เหี้ยมด
เก็บเบ็ด เดี๋ยวผมไปอันนึง เนี่ย โว้ว อันนี้ก็โว้วคันนึงก็งอครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคันนี้ยังตึงอยู่ฮะ เอ้คันนี้ยังตรงอยู่ครับ ดูสองคันนั้นฮะ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะคันนี้ฮะ นี่ครับ ดูคันนี้ครับนี่งอเลย แล้วก็คันนี้ งอเลยโอเคเดี๋ยวถือ จะเอาคันไหนดิโอ้นี่ไงเห็นหัวเลย
แต่ละ
มาซูมกล้องใกล้ๆเห็นหัวปลาไหลเลยนะนี่เห็นปะ นี่เห็นไหม
อย่างไร
ไม่ค่อยใหญ่ ยังไม่ตายเลยนะ ถ่ายมาใกล้ๆมาใกล้ๆปลาไหลน้อยนะครับไม่ค่อยใหญ่ ก็น่าจะเป็นไอ้เหมยตัวนั้นแหละ
ตัวตะวันตก
ขอขึ้นฟังก่อนนี้ก่อน
เอ้ยยังไม่ตายแล้ว
เป็นปลาไหลน้อยอยู่นะครับ โอ้ไส้เดือนก็ได้ผลดีเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าเป็นเบ็ดปากนั้นบอกเลย ตาย เกี่ยวคอ
อันนี้ก็น่าจะคอแล้ว
อาจจะเพิ่งติด เนาะ
นั่นหรอมั้ง ไม่มา ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ ไม่ค่อยใหญ่ครับ โอเคใส่ถุง มีเปล่า ก็มีมันตัวนี้
ไม่น่าอยู่
วิดู
อยู่อ่ะ
ปลาอะไรไม่รู้มันจะเป็นปลาช่อนวะ เดี๋ยว ขอถอดแล้วก็ลากขึ้นฝั่งมาเลยดีกว่า ป้องกันการหลุด โอ้โห นี่โอ้ ไม่ใช่ นี่ครับปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
นี่ดูดิ ได้สองตัวละปลาช่อนกับปลาไหล นี่
เฮ้ยปลาช่อนติด
ได้ปลาช่อนได้ปลาช่อนมาแล้วผมว่าแล้วต้องมีทุกคน นี่ ว้าไฟกันไฟยา ในถุงปลาไหลหนึ่งตัวละอันนี้ได้ปลาช่อน
โอ้
โหต้องถ่ายด้วย
โอ้ติด เป็นลูกปลาช่อนเลยเนี่ย
เออจริง
แสดงว่าเพิ่งโตกัน เพิ่งเห่าเพิ่งเห่า โอ้เดี๋ยวค่อยมาแก้แล้วกัน
ไป
นะ อันนี้ก็ ผมเห็นละสองคันโน้น เนี่ยโค้งนะครับ
ใช่ไง
เนี่ยเห็นปะ
เออใช่ใช่
ไปดูผมขอเก็บคันนี้กัน นี่ครับ
โอ้โห
สองคันนี้ ดูคันนี้กันเลยคันนี้ผมว่าไม่น่าอยู่
อยู่ไหม
อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่จริง
โอ้โหดูคันนี้ แล้วตัดภาพมาที่คันนี้ครับ
อยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มันจะเป็นปลาไหลเหมือนเดิมครับ ตรงอย่างนี้ มีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
โคตรใหญ่
ปลาไหลมีงูเอ้ย อะไร ปลาไหลมีหู
ปลาไหลมีงู
เพื่อนทุกคน
โคตรใหญ่ครับ
ใจโคตรๆอ่ะ โอ้ไม่ใหญ่เลย ทำไมตอนเห็นหัวมันใหญ่วะ ตอนนี้ไม่ใหญ่แล้ว นี่ฮะ
เน่าไหม
ไม่ค่อยเน่าเพิ่งตาย นะฮะ อีกหนึ่งแต้มไป
ปลาไหลมีงู
โอเคครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นหมายที่สองของเราแหละ นี่ครับซึ่งคันนี้ไม่มีอะไรหรอกไม่ติดเลยมั้ง นู่นไปดูคันนู้นนู่น โอ้โหกดยับเลยแล้วเมื่อกี้มันได้ยินเสียงปลาอีกไม่รู้ปลาไม่รู้ว่าติดของเราหรือเปล่านะฮะ ครับ เอาตัวนี้ก็มีอีกเหรอ ครับตรงนี้ก็กดจมเลยครับ ข้ามมาตรงนี้แล้วก็ ข้ามใต้ข้ามใต้มาเลย ข้ามใต้ อุ้ยใช่ก็เดินฝั่งวัวตลอด
อะไรงูนะผม
อะไรอย่างเงี้ย
นู่น ตัดภาพไปคันข้างหน้า
อุ้ย แล้วก็มาถ่ายใกล้ ดู
โอ้ย
ใกล้
ลง
อุ้ยดูผมว่าปลาช่อน
อยู่อะ ปลาช่อนน่าจะใหญ่นะครับ
อุ้ย
อุ้ย
ตัวนี้กดหนัก หาตัวก่อนดีกว่า
ใหญ่
ไม่กล้าจับอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่อ่ะโคตรโคตรใหญ่
รีบเอาคืนครับ โอ้โหย อุ้ยใจเย็นวัยรุ่น
บอกคุณใจเย็นอย่าไปหลุด
<laughs>
อยากเหลือเกิน อยากเหลือเกิน ไม่ใหญ่มากหรอก ได้ฮะอีกนิดแต่ว่าเดี๋ยวหลุดไอ้เหี้ย
ไป
ไป รีบขึ้นรีบขึ้นแล้ว ขึ้นเลยครับเลยตรงนี้ต้องรีบขึ้น
อุ้ย ได้ปลาช่อนอีกแล้ว กินกัน
ไซส์งามๆ
คันไหนวะ
แล้วแถวนี้แหละ นี่
นี่
ลองโกงมาดูเดี๋ยวเราคอยดูคันนี้นะ อีกเหยื่อกระเด็นขึ้นมานี่
<laughs> แล้วตัดภาพมาที่คันนี้นะครับ
ได้เยอะอยู่ครับได้ปลาไหลมา2 ตัวเลย ใหญ่ตัวนึงครับ เล็กตัวนึง
อยู่ไหม
ปลาช่อน
อุยปลาช่อนอีกแล้ว
ตายแล้ว ตายเลย มันมีตรงนั้นบอกครับมีตรงนั้น
มันมีตรงนั้นอีกทีนึงอะ
มันมีตาย
ไม่อยู่
ปลาเกลือ ครับ เมื่อคืนไม่ได้มายามด้วยครับ ไม่ได้มายามตัวสามเหลี่ยมโหดูดิติดขอบปาก
ติดขอบปาก
เออตรงนี้มันแหวะหรือว่าคางอ่ะ
เออ
อาจจะโดนปูล่อ
ปูนรอ <laughs>
ใช่
เอา ต่อ
ไม่ได้ต่อ
ตรงนี้มี
ได้หลายตัวหน่อย
นู่นอาคารนู่น
อันนู้นแหละ
คว่ำไปแล้ว
กี่นาทีแล้วนี่ปะ
อะไรก็ชอบเนาะไส้เดือนอะ
ถ้าเทียบไม่ทันเลย คันนู้น
อะไรเหรอตาย ขาดไปแล้วหรือยังไงไม่รู้เลย
ดูคันนี้
ลองขาดไปยัง
คันนี้เชื่ออยู่
ไม่น่าอยู่
ที่น่าอยู่
เอ๊ะไม่อยู่
ไม่อยู่ หมดละถึง อันนี้ก็ อะไร เพื่อเดี๋ยวเราตัดไปตรงอีกหมายหนึ่งกันเลยนะ
ไหนไปกันไปอีกที่หนึ่ง
ปักเบ็ดรอบบ่อ ปักบ่อรอบเบ็ด
ปากเกลือ
ใหญ่ได้เนี่ยปลาเกลือ
ใหญ่ดี
ตรงนี้ไม่อยู่ฮะ จอดคันนี้ไม่แน่ จอดคันนู้นก็ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่อยู่ครับ
ระฆังที่ปักวัดตรงนั้น
ไอ้ตรงขอบสุดอะ
เออไม่อยู่
มันใช่จะเป็นปัญหาอย่างนี้
ทำไม
กัน มันต้องมีสักคันที่ติดคันนี้แหละ ตรงไม่น่าอยู่คันนู้นอะ
อืม
ไม่น่าอยู่ มันอยู่ ไม่น่าอยู่ ไหนไม่น่าอยู่ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี
เห็นตะขอเบ็ดเลย
โอเคไม่น่าจะมีปลาเดี๋ยวเราไปดูปลาลงกันเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานที่เราได้กันวันนี้เลยนะครับ เช้านี้สิโอเคเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้กันกี่ตัวกี่แต้มแล้วก็มีปลาอะไรบ้าง นี่ฮะ ปลาไหล2ตัวนะฮะตัวนี้ก็ใหญ่หัวเนี่ยตัวนี้ดูดิ มันผอมป่าวะดูดิเนี่ยดูหัวดิตอนแรกก็ตกใจเลย
อืม
เนี่ย แล้วก็ปลาช่อนตาย1ตัวเหมือนยังไม่ตายมากเหมือนเพิ่งตายได้แค่4ซี่เฉย ก็ปลาช่อน สดๆอยู่สองตัวนะฮะโอเคก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนาๆที่มาติดตามผมทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MR Fishing Thailand นะครับผมช่วงนี้ก็จะมีแต่ปักเบ็ดนะ เพราะว่า หมายชิงหลิวไม่ค่อยมีครับแต่พยายามหาอยู่นะครับผมโอเคก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอกันบ๊ายบาย